สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเสียวๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ มีข้อความดีๆสำหรับคนอยากอ่อย แต่ไม่รู้ว่าจะอ่อยยังไงนะคะ กับชื่อตอนรวบรวมแคปชั่นอ่อยมันๆกวนๆใน TikTok อยากจะอ่อยให้เนียนๆให้คนที่เราชอบใจละลายทำไงดี การได้ใช้แคปชั่นน่ารักเก๋ๆได้บอกคนที่เราชอบเป็นนัยๆก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งเลยนะคะ ที่เลิศไม่เบาเลย วันนี้ลุงจึงได้รวบรวมแคปชั่นอ่อยยอดฮิตใน TikTok มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ ไม่มีหรอกแคปชั่นอ่อย ถ้าคนมันอร่อยไม่ต้องอ่อยก็ได้กิน มองหน้าทำไม จะเอาอะไร ID Line หรือเฟซ อากาศก็ร้อน คนให้อ้อนก็ไม่มี ดูหน้าอาจจะไม่มีอะไร แต่ถ้าดูใจอาจจะมีแฟน ช่วงนี้อ่อนไหว มองหน้าใครก็ใช่ไปหมด ไม่ใช่แค่อยากได้ ก็อยากดูแลหัวใจด้วยอะ UV ไม่ดีต่อตา แต่ถ้า you มองมา มันดีต่อใจ ติดไฟแดงก็แค่จอด ติดใจเธอตลอด จะจอดยังไง ไม่ถนัดเหล้าเบียร์ ถนัดคอเคลียร์ซะมากกว่า ไม่ชอบเป็นของเล่นของใคร แต่เป็นของกินได้นะ เห็นแดดแล้วเราจะละลาย แต่ถ้าเห็นผู้ชายแล้วมันร่าเริง เป็นแมวคงไม่ไหว เป็นหนูได้ไหม ขี้อ้อนเหมือนกัน ชวนทำอย่างอื่นอะตอนไหนก็ไม่ว่าง แต่ถ้าชวนไปนอนข้างๆอะว่างตลอด ไม่ชอบใส่เสื้อไซส์ M แต่ชอบให้เธอมาไซส์คอ อยากเมาให้กินเบียร์ แต่ถ้าอยากเพลียให้กินเรา จบไปแล้วนะคะกับรวมแคปชั่นมันๆอ่อยใน TikTok ที่เรานำมาฝากกัน เพื่อนๆลองส่งแคปชั่นอ่อยไปให้คนที่เราแอบชอบดูนะคะ รับรองต้องสร้างรอยยิ้มบนใบหน้าแน่นอน เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆ ได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ LINE แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน QR code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อความดีๆวลีเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ